ป้าถอนขั้วหมากกระบกนะคะ
ไหนถ้าพี่ซ่อนครัว
ตั้งเวลาไว้ก่อนนะสักสิบนาที เอาแค่สิบนาทีนี่พอ
ใส่เกลือน้ำด้วยค่ะเด้อ
ใส่กระทะมันเด้อ
ใส่เกลือน้ำด้วย วันนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์หอดอยู่ดอก
ให้เขาย่อยก่อนขึ้นภูไม่ไหวแล้วต้อง
กล้องเต็มเลยสามตัว
จะขึ้นตอนนี้บอก
ทุก
อ้อมป้าถอนหมดเลย
มีแต่เวียกมีแต่งานนะพี่น้องเอ้ย
วันนั้นขึ้น
สุดยอดเลย
ตรงนั้นเราเนาะ เลิกกินเหล้าประมาณหกโมงทุ่มเลย เอาแค่ถั่วเดินไปตู้ปีสองปีสามปีแล้วล่ะ
โรงเรียนไม่ใช่แล้วเหรอ
ไปต้องงูมันขึ้นรอหลังโรงเรียนขึ้นไปนู่น
ป้าถอนทำมาแล้วค่ะขั้วหมักบกค่ะ
ขึ้นหลังครูช่องหน้าตัวเนี่ยขึ้นไปหลังครูไปหา
มันนี่คือที่แซ่บอยู่ดอกค่ะเพราะว่า
ไปหาตุ๊กแก
ขัวแล้วก็สีแทกกลางเว้นเลยค่ะนะ ก็ต้องคั่วแห้งมันเย็นเดินเนาะ
ปุ๊บลงโอ้หายใจไม่ออก
อันแบบกาอุ่นๆแล้วก็เอาขาวถุงเนาะค่ะนะ มันสิได้โล
พอไปถึงนู่นเดินหายตุ๊กแกได้ประมาณสองตัวได้ยินเสียงอึ่งลองฟังพูด
สองร้อยค่ะ สองร้อยเด้อค่ะเด้อ
พากันโหนไม้โค้ลงหน้าผา เจ็บตาย
จะไปเอาอึ่งเหรอ
เออ
เออ
เอาขึ้นหลังแล้วได้ได้ยินเสียงอึ่งลงฝั่งนู่นเนาะโอ้ยหาทางลงไม่ได้กัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
โหนขึ้นไม้โก้แล้วลงหน้าผา
อะไรอยากคุณ
พากันโหนลง
กับเพื่อน
สองคน ถ้ากิ่งไผ่หักก็ต้องตาย
เขาจะได้ใส่คอนแทคเลนส์นะนะพี่น้องเนาะคอยไงไม่ค่อยเห็น ขยายตัวใหญ่กะ
เฮ้ยเขาโลรุ่นเนี่ย
เต็มจอ <laughs> พี่แมวได้ได้บอก แมว โทรเข้ามาเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดอยากได้นะเด้อ เดี๋ยวหนูลงไลน์แล้วก็โทรมาหนูสิหนูสิจัดให้ รอบนี้ก็ได้บ่หลายโลหรอกค่ะ มันนี่ ว่าแม่นพอดีบ่หาโลมันนี่ขัวให้เพิ่นนะ แต่ว่าถ้าส่งมานี่กับมือมืดมันศุกร์วันเสาร์วันเสาร์ก็หอดเด้อค่ะเด้อ สามมื้อค่ะถ้าถ้าเดี๋ยวหนูได้ส่งนะ แม่ทัศนียังไม่ได้ส่งเด้อหาเบิ่งแล้วหนูขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ มันนี่คือที่แซ่บ อยู่เฮือนก็เฮ็ดแต่กินแบบนี้ล่ะค่ะเฮือนหนูน่ะ มันเป็นเฉพาะจุ่มพวกหนูหรือเปล่าเพราะว่าพ่อตอนพ่อหนูอยู่ก็สิเป็นแบบนี้ แต่มอกเอ้ยหืนสายนะฮอนเด้อหืนหูนะเด้อ
อ่ะ
เดี๋ยว
ตะมอกจะไปภูกับใครไปกับนี่เหรอ
ไปกับน้องนัด
แล้วขึ้นไปทำไมขึ้นไปนั่นเหรอ
เออ ไปเดินทาง
ระวังเอากระสอบถูกไอ้ระวังเอากระสอบไซส์มาธรรมดา
มันจะขึ้นไปทำคลิปเนาะ
ไซส์ธรรมดา
ให้ค่อยไปด้วยไหม แต่ค่อยไม่มีเวลาเนาะค่อยต้องทำอันนี้ค่อยอีก
ขึ้นไปทำคลิปเนาะ
ผ้าถุงค่อยก็ยังไม่ได้เสร็จเลย ค่ะ
ต้องจบตรงนี้ถามว่าดูน้อง ไปได้
หลายทาง จะไป
ใช้ยูเรียเลย
เขาอยู่สกลเลยไปสกลเลยมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ตลกทีมมาเลยค่ะ <laughs> ทำอะไรคะป้าขั้วหมักบกค่ะเห็นอยู่ปะนี้
สองพันสามศูนย์ตอนที่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
แล้วไปถามที่เขาใช้กระสอบเบอร์อะไรถามก่อนดิที่มาไหวแต่คนเลยให้ไปกินเข่า
เขาไปตก
ไปตรงก็ขีดน้ำนะ
เออนั่นแหละเห็นแล้ว
ที่ถึงก็คนไหวเป็นแก่
ไปเปลี่ยนถังกับมอยมั้ง
ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ทะเลไปรถไฟที่ถัง
เฮ้ยเอาแว่นตาขึ้นมาให้เนี่ยนะ
อยู่ในไหนล่ะ
เห็นไหมนี่ขั้วหมักบกนี้
แค่ตาก็ถอนไปเลย เอามา
เฮ้ยเนี่ยนั่นรถ ไม่ถูกตาย
มาไหน
แตกตับๆเลยนะคะ
ไม่อยากจับมาจับให้หน่อย
อืม
ไอ้นั่นแหละ
เดี๋ยวตังหาย เจ้าแว่นตาเจ้าวันยาพระทอน
เอาแว่นตาให้หน่อย
อยู่ไหน
สีชมพูอยู่ไหนเนาะ
อยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็น
แถว ขายป้าป้า
เอามาอุดหนุนหน่อยลูก
ขายอยู่ค่ะแต่มื่อนี้
โหล
มื่อนี้คือซีเบิร์ดแล้วค่ะเนาะ
นั่นแหละ เห็นแล้วเห็นแล้ว
สั่งมาค่ะ
สายข่าวแล้วก็ตกข่าวแล้ว
กินมันเหมือนอ่ะกินมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยอันนี้นะจะได้เรื่องเนาะ
เหมือนเกาลัดนะนะคะ
นอกจาก เออมีคนติด
เรารัดมันไม่ได้เมาเหมือนกระบอกนะ
กินเยอะก็เมา
กระบอกกินเยอะเมาปวดหัว
ไป
เดี๋ยวจะคั่วเลี้ยงหน้าขาวเด้อมานี่น่ะเบิ่ง
ใช่ใช่
ได้
แน่แล้ว
ก็พอดีได้ได้คลิปนักข่าวกินกระบอกด้วย
ก็ไม่ได้ไปสร้างมะขามหวาน สร้างมะขามหวานก็เลย
ตัวไหน ไม่ได้ตอบตัวไหน
ป้าส่งไข่ ให้น้อยอยากกิน ค่ะโทรเข้ามาเด้อค่ะเด้อ โทรแล้วก็บอกที่อยู่น้ำค่ะเพราะว่าไลน์นะหนูหาไ่เห็น ค่ะ โทรศัพท์ก็ที่ได้ไปซื้อโทรศัพท์โทรอีกต่างหากค่ะเพราะว่ามันตายค่ะมันต่ำกันเนาะ ทางไลน์ทางโทรนะทางไลน์สดนะมันตาย ค่ะ แอลมอนบ้านบ้านค่ะเออแซ่บได้ค่ะเออ ค่ะ ขั้วหมากบกนี้ต้องใจเย็นๆนะน่ะละ เมื่อนั้นค่อยขวยเอฟซีจะให้หนูเด้อ
คนจะใจเย็นไฟมันต้องร้อน
ใหม่ก็มีบ่ใหม่ก็มีแบบ หนูกระทะหนูหายไงหนูก็เลยต้องใส่หม้อค่ะนะมันก็คนยากเหมือนกันเนาะ นี่ได้การนี่เอาต้องซาวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ คลุกไปนะคะ ป้าอยากกินจังเลยมากค่ะพี่รัตนาค่ะขอเบอร์หน่อยค่ะป้า ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสี่เก้าสองนะคะเด้อ
ได้จังนาทีแล้วเฮ้ย
นายยังบ่ได้อ่านก็อย่าให้หนูเด้อค่ะเด้อหนูยังบ่ทันได้เข้าไปเข้าไปกับบ่ฮอดค่ะค่าเบอร์นี้ละค่ะค่ะแล้วก็โทรเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
ออทิตย์หรือเปล่า เออ
ค่ะ
จ้า
เพราะว่าตอนนี้หนูยังทำงานอยู่เด้อค่ะเด้อมันสิใหม่เด้อค่ะเด้อ
เออมันไหม้ตัวมันไหม้ โอ้ได้แปดนาทีแล้ว
หัวหน้าบ่ต้องเอาสิบนาทีดอกเอาซ้ำนั่นก็พอมันยาวโพด อย่าบ่ได้ว่าน้ำค่ะพี่เอามาช่องหมอกระทะพี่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 พาเอาเฮ็ดนะ เนาะลุงบอกเลย คนฝันดีจ้าคุณฝันดี
เนื้อกระทะใหม่เลยนะ
ค่ะ
สีตาหันมาดูกล้องหน่อยดู
โอ
นี่
้ นี่ค่ะแต่เบิ้งกล้องเฮาอยู่ไม่ได้เบิ้งกล้องเขา โอ้ตกใจเบิด โอ้ตั้งตัวบ่ทันเลยหัวหน้า ค่ะมากินเด้อค่ะเด้อ
เออ
ถ้าสูงคือไม่ชัด
ใช่
กล้อง
ก็ชัดอยู่
คือไม่เจ็บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ของเจ้ามันราคาแพงกว่า
Channel บอก ค่ะ เก็บปลายทางไหมคะ โอนเลยค่ะ คุณ
ของก็ไม่ได้ส่งโอนเลย
เออ หนูส่งมาแล้วก็หนูส่งไปแล้วเจ้าก็โอนมาเด้อค่ะ เด้อ
เนี่ยคลิปเมื่อกี้ออกไปเล่าไก่กัน
หนูไม่ยากหรอก ยังไงก็ได้ค่ะ
ยังไง บ่ายโมงเหรอถึงจะเราไป
ขายไหมป้าขายอยู่ค่ะ
โอ้แน่นทองเลย
ไม่เอาออก อืม
คือกินข้าวหลายเขาคือกินก็เห็นแน่นท้องเลยเฉยๆป้าถอนกำลังคั่วหมักบกส่ง ฮะ ส่งไปทางไหนคะ
ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ